Morning Podcast by Coach Jibb สวัสดีครับ Good morning ทุกๆคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ Morning Podcast นะครับ กับโค้ชจิ๊บ ซึ่ง ก็กลับมาตามสัญญานะครับ แล้วก็ จุดประสงค์หลักๆนั่นก็คือ เรามาร่วมเริ่มวันใหม่ พร้อมๆกัน บางท่านที่ยังจิบกาแฟ บางท่านขับรถ บางท่านจะ แต่งตัวเพื่อเริ่มวันใหม่ ก็ ขอบคุณครับที่ อนุญาตให้เสียงของผม เป็นส่วนหนึ่งในการเริ่มวันใหม่ที่ดีสำหรับคุณ วันนี้ครับ สิ่งที่ผมเตรียม มาพูดคุยกับทุกท่านนะครับ มันเป็นประสบการณ์ของผมเมื่อวาน ครับ คือเราเรียนรู้ที่จะ ตั้งความคิดตั้งใจ เลือกคำพูด ทำทุกอย่างที่ผ่านมาในหลายๆวันเพื่อ ทำให้ในวันหนึ่งของเราเนี่ยมันมีคุณภาพ สิ่งหนึ่ง ที่ผมรู้สึก มันสำคัญ ในการที่เราจะตั้งมั่น ที่เขาเรียกว่าตั้งใจ ตั้งจิต ในแต่ละวัน มันเกิดเหตุการณ์ อันนี้ขึ้นมาครับ คือผมรู้สึกว่าทุกเหตุการณ์ในชีวิตของเราเนอะ มันล้วนเป็น บทเรียนบททดสอบ และการทำให้เราได้เห็นถึงชีวิต ที่เราอาจจะมองมันไม่ละเอียดเพียงพอนะครับ ผม ออกกำลังกายใน ทุก4วันต่อสัปดาห์นะครับ ในแต่ละครั้งที่ออกเนี่ย เรามีความมุ่งมั่น และก็ตั้งใจว่าเราจะต้องออกให้ครบจำนวน ที่เราเลือกจะออก เมื่อวานครับผม ต้องออกกำลังกายในมัดกล้ามเนื้อของหลังซึ่งเป็นวันที่ค่อนข้างหนัก เนื่องจาก กล้ามเนื้อหลังเนี่ยมันเป็นพื้นที่กว้าง เราต้องใช้แรงกำลัง อย่างมากมายเพื่อจะทำให้ กล้ามเนื้อได้ทำงานอย่างเต็มที่ แล้วมันก็นำพามาซึ่งความเจ็บปวด ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่เข้ายิมนะครับ ระหว่างที่ผม เล่นอยู่ฮะ ก็ดำเนินไปได้ประมาณ 70-75% ของจำนวนเซตที่จะต้องจัดการให้ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ อะไรบางอย่างมันทำให้ผมรู้สึก คิด ในเรื่องที่ จะต้อง จัดการกับ เรื่องงาน เรื่องคนทำงาน เรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้น ที่ผ่านมา ซึ่ง ตั้งแต่แรกแล้วครับผมบอกกับตัวผมเองว่าผมจะไม่ คิดอะไรเด็ดขาด ผมจะต้องเป็นตัวตนที่ มีแต่ความมุ่งมั่นที่จะจัดการ กับการออกกำลังกายครั้งนี้จนสำเร็จ แต่เมื่อความคิดที่มันเกิดขึ้น พูดง่ายๆคือมันหลุด เข้ามา จากกำแพงที่เราตั้งไว้ว่า เราจะเล่น หรือยกเวทจนเสร็จตามจำนวน และตามความเหนื่อยที่เราคาดหวังว่ามันจะเกิด แต่พอความคิดนี้โผล่ขึ้นมาครับ คุณเชื่อไหม แรงที่ผมมีอยู่เนี่ย มันลดลงฮวบลงไปเลย ลดลง จาก 100% อาจจะเหลือสักประมาณ 65% ครับ มันทำให้ผมเอะใจว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ในทุกๆสัปดาห์ เราเล่นมาถึงจุดนี้ มันไม่เคยรู้สึกแบบนี้ แต่ทำไมวันนี้พอมันมีอะไรแปลกปลอม ความคิดอะไรที่เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะ เอามาคิดเนี่ย มันทำให้แรงเราหายไปไหนนอ ทั้งๆที่เราก็เตรียมตัวมานอนพอ แถมเพิ่มน้ำตาลก่อนจะเล่นด้วยนะครับด้วยโค้ก1กระป๋อง แต่มันหมดแรงไปเฉยๆครับ มันจึงเกิดความคิดขึ้นในใจผม2จุดครับ จุดแรกก็คือ <sighs> แม่เล่นไม่ไหวอ่ะ พอเหอะ เดี๋ยว ค่อยว่ากันวันนี้จุก เวียนหัวด้วย แล้วก็ หมดแรง ไม่อยากเล่น โดยที่ก็ไม่ได้คิดนะฮะว่า จริงๆแล้ว ที่อยากจะเลิกเล่นเนี่ย เพราะเนื่องจากไอ้เรื่องที่มันโผล่เข้ามาในหัวนั่นแหละ แต่ มันมีอีกใจหนึ่ง บอกกับผมมาว่า ถ้าวันนี้ ผมเล่นไม่จบ ด้วยเรื่องหรือด้วยความคิดอะไรก็ตามที่มันโผล่เข้ามาจนทำให้เรารู้สึก ไม่อยากเล่น สิ่งที่ผมจะได้รับนั่นก็คือ ความรู้สึกผิดกับตัวเอง หรือถ้าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวพักก่อนสักพักใหญ่ๆ แล้วค่อยกลับมาเล่นอีกตอนที่มันมีแรง ผมก็จะรู้สึกว่าผมสูญเสีย โมเมนตัม คือไอ้ช่วงที่เราเหนื่อยหัวใจเต้นเร็วเนี่ย มันจะเริ่มใหม่หมดเลย แปลว่าการ work out การเข้ายิมในครั้งนี้ แทบจะไม่มีประโยชน์เลยครับ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆในการออกกำลังกาย แต่มันไม่ใช่จุดประสงค์ที่แท้จริงในการที่จะมาออกวันนี้ มันเหมือนกับผมเตรียมที่จะรับความรู้สึกผิด รับความรู้สึกเสียดาย รับความรู้สึก แย่ๆกับตัวเอง ผมจึงรู้สึกว่า อันที่สอง มันน่าจะทำให้ผมเบากว่าทั้งที่ร่างกายผมรู้สึกว่าไม่ไหว แต่ถ้าผมเลือกอันที่หนึ่งคือไม่ทำแล้ววันนี้ ปล่อยไป เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้า ผมจะต้องแบกความรู้สึกผิด รู้สึก ไม่มั่นใจในตัวเอง รู้สึกโกรธตัวเอง ไปอีก7 วันนะ ผมเลยตัดสินใจ เลือกช้อยที่สองก็คือเล่นมันให้จบ จบให้สวย สิ่งที่ผมได้รับกลับมานะครับ คือความรู้สึก รู้จักตัวเองว่าจริงๆเราทำได้ ได้สำเร็จ ตามจำนวนเซต ที่มัดกล้ามเนื้อที่เรากำหนดตั้งแต่แรก มีจุด นิดเดียวครับที่รู้สึกไม่ค่อยดีนั่นก็คือใช้เวลาเล่นเยอะเกินไปหน่อย ผมแค่อยากจะเอาเรื่องนี้มาสะท้อนให้ทุกท่านนะครับ ฉุกคิดตามกับผมว่า ทุกท่านสามารถเอาเรื่องนี้ไปใช้กับ ทุกเรื่องในชีวิตได้หมดเลย ไม่ใช่แค่เรื่องการออกกำลังกายเพียงอย่างเดียว บางครั้งเราเหนื่อยเนาะ บางครั้งเรารู้สึกเราจะหมดแรง อาจจะด้วยความคิดหรือหมดแรงจริงๆ แต่สิ่งที่มันน่ากลัวกว่านั้น คือความรู้สึกผิด ที่เราจะต้องแบกอยู่ในชีวิตของเรา ทำทุกอย่าง ให้มันจบได้อย่างสวยงาม ทำทุกอย่างให้มันจบตามกำหนดเป้าหมายที่เรามีไว้ สุดท้ายก็เพื่อตัวเราเองครับ วันนี้นะอยากจะฝากไว้2เรื่อง นั่นก็คือเรื่องนี้ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือการตั้งจิตใจในตอนเช้าๆว่ามันสำคัญขนาดไหน เพราะถ้าท่านฟังตามผมแล้ว หากเราอนุญาต ให้มีอะไรเข้ามาแทรก ในความคิดในความรู้สึก ที่เราไม่ต้องการ หรือในสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งเอาไว้ มันจะมีผล ต่อชีวิตของเราในวันนี้ครับ ผมก็ อยากจะให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ในการดำเนินชีวิตในทุกๆวัน สำหรับท่านใดนะครับที่ รู้สึกฟังแล้วมันได้กำลังใจ แต่ก็ยังมีสิ่งที่มันติดอยู่ในหัวใจ สิ่งที่อยากจะ ปลดล็อก ผม มีอีก option หนึ่ง นอกจากจะฟัง ผลงานของผมแล้วเนี่ย คุณยังสามารถไป add friend นะฮะใน Line Official ของผมก็คือ @coach jibb นะครับ COACHJIBB ครับ ผมจะอยู่ใน LINE นั้นนะครับ แล้วก็จะมีทีมของผมอีก3ท่าน ซึ่งจะคอยช่วยเหลือนะครับ ทุกท่านที่มีปัญหาติดอยู่ในใจ ความสัมพันธ์ ความไม่เข้าใจชีวิต เราทำตรงนี้เพื่ออยากจะทำให้ทุกท่านได้มีความเบากับชีวิตครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ก็เพียงแค่ add friend กันไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็ขอให้ ทุกคน มีวันที่ดี ในวันนี้ Good morning ครับ